วิดีโอคลิปวิดีโอที่เขาลงในเฟซอะค่ะ มันเชิญชวนเนาะ
ช่วย
มีออเดอร์ให้เรา 100% หรือตัวแทนคนไหนที่ขายไม่ได้ตั้มจะรับซื้อคืนทั้งหมดเลย อยากได้เงินคืน
อยากได้เงินคืนค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากให้เขารับผิดชอบส่วนที่เขาว่าด้วยเหมือนกับที่วิดีโอที่เขาว่านั่นน่ะ
เรียนด้วยสอนนำ
เพราะงั้น
อันนี้ของเจ้านี่ค่ะคุณ
คุ้มครองผู้บริโภคก็มีเข้า แต่ของเราจะ
แต่บอกตามตรงเลยตอนนี้ทุกคนแย่หมดเลยค่ะ ค่ารถจะมาเนี่ยพี่มะลิยังให้ค่ารถมาเลย
เขาเป็นครูเหรอครู
ไม่ค่ะ ตั้งขึ้นเอง
แต่ อีกคนที่เข้ามาไม่ได้นะคะคุณทนายคือ แม่เขาติดเตียงลูก
เรียนด้วยสอนนำ
อืม เป็นของลูกชาย
สอนวิธีปั๊ม ad วิธีวิเคราะห์ ad สอนหมด
ลูกชายเป็นคนโอนให้แม่
สอนการตลาดยิงแบบไหนได้ตัวแทนยิงแบบไหนค่าคลิกจะถูกมีหมดเลยค่ะ ให้ผู้นำของแบรนด์ที่ตั้มจะสอนเทคนิคทุกอย่างให้
พี่ดูว่าสบู่มันขายไม่ได้ นี่คือใบโอนเงินให้เขาครั้งแรกจนครั้งสุดท้ายนะคะ
ใบ
อันนี้รวมค่า
ตอนนี้ ไม่มีเงินแล้วค่ะพี่ขนาดลูกหนูมานี่พี่มารียังส่งค่ารถหนูเลยทุกคน
เอาค่ารถให้เลย
อันนี้นะ นี่
ที่เราคุยกับเขาอ่ะมันหายไปแล้วเพราะว่าเขาบล็อกเรามันก็หายไปเลย เขาลบออกไปเลย
มีใครมีล่าม
สั่งของนะคะ สั่งของจากทางออนไลน์อะค่ะ พอดีเราไปเจอเฟซของคุณครูพี่ตั้มอะค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นครูพี่ตั้มขนมจีนอบแห้งอะไรเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เขามีโพสต์เกี่ยวกับขายสบู่ ตัวเนี้ยค่ะ ที่เราโดนเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ทุกคนสนใจหรือใครสนใจ นะคะ ที่เขาโพสต์ในนั้นว่า ใครที่สนใจสามารถมาสมัครเป็นตัวแทนเพื่อจะขาย หารายได้อะไรได้ แล้วก็เราก็เลยดูจากวิดีโอคลิปวิดีโอที่เขาลงในเฟซอะค่ะ มันเชิญชวนเนาะ มันก็เป็นแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกในนั้นเขาบอกเลยว่า คลิปที่ออกมานั้นคือ ตัวแทนทุกคนที่สมัครเข้ามาทำกับเขา สบู่ที่สั่งมา จะมีการเรียนการสอนทุกอย่าง หรือตัวแทนคนไหนที่ขายไม่ได้ อ่ะตั้มจะรับซื้อคืนทั้งหมดเลยนอกนั้นก็คือขายไม่ได้ เราคุยในไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยเขาถามว่าคนนั้นขายได้ไหมมีตัวแทนไหม แล้วก็บอกว่ามันไม่มี เขาก็บอกให้เรานะบอกให้เราอะคุยกันในไลน์เขาบอกว่าพี่บอกเขาไปเลยพี่ได้กับหนูมาเนี่ย หนูโยนออเดอร์เพราะว่าในคลิปของเขาบอกว่าเขาจะมีโยนออเดอร์ให้เรา 100%
มียิง ad ยิง ad ช่วย
มีออเดอร์ให้เรา 100%
อยากได้เงินคืน
อยากได้เงินคืนค่ะ
อยากได้เงินคืน ค่ะ แล้วก็อยากให้เขารับผิดชอบส่วนที่เขาว่าด้วยเหมือนกับที่วิดีโอที่เขาว่านั่นน่ะ
ขายไม่ได้จะรับซื้อคืนทุกก้อน
ตัว ค่ะเขาแจ้งความกันทุกคนค่ะ
อืม คือเราไม่เอะใจยังไงว่าเราโดนหลอกครับ
สมาชิก
ที่จริงเราเอกใจตั้งแต่ครั้งแรกละคือเขาจะให้เราไปหลอกคนอื่นต่อ
อ๋อ
เหมือนกับว่า พี่บอกเขาไปเลยนะที่หนูส่งสบู่ให้พี่ครั้งแรกอะ่ะ พี่ได้รับออเดอร์จากหนูเรียบร้อยหมดแล้วเขาบอกเราอย่างนี้ แต่ที่จริงเราไม่ได้ แต่ที่จริงเราไม่ได้ แต่คือถ้าเราไม่ได้เราก็ไม่กล้าไปพูดกับคนอื่นได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าไปพูดกับคนอื่นพี่บอกเขาไปเลย
อืม
พี่ได้เอ้าก็เราไม่ได้ เราก็เลยไม่สามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้ ตั้งแต่นั้นมาเราก็คือ ไม่กล้าที่จะไปต่อ
ค่ะสมาชิกที่โดนนี่คือเยอะไหมคะพี่
แต่ เกือบทุกคนที่เป็นรูปแบบเดียวกัน
กี่คนคะประมาณได้ไหมคะ
ประมาณเหรอถ้าเป็นตัวแทนตอนนั้นก็หลายคนอยู่เนาะแต่เขาไม่กล้าออกมา
อืม
ที่ออก